มากมีน้ำใจ แล้งน้ำใจ ความมากมีน้ำใจเนี่ย เกิดจากเหตุหลายอย่าง ความรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ก็ทำให้มีมากมายน้ำใจ มากมีน้ำใจ นึกอยู่เสมอว่าเราต้อง แบ่งปัน เราต้องให้แก่กัน เราต้องช่วยเหลือกัน เราต้องสละน้ำพักน้ำแรง เพื่อช่วยกัน ช่วยกัน ในยาม เพื่อนบ้านทุกข์ยาก หรือคนในบ้านทุกข์ยากก็ช่วยกัน ช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง บ้านเมืองขอร้องมา ตั้งแต่โน้นแหละไม่ทิ้งขยะมูลฝอยไม่ทิ้งพลาสติกถุงพลาสติกขวดพลาสติกให้มันเป็นพ่าน อย่างอยู่ในกรุงเทพก็กทม.ก็ขอให้ แยกขยะนะ ก็แบ่งน้ำใจได้ก็แยกได้นะ ใส่ถังไหนถังไหนเขาก็เขียนไว้แล้ว ขยะรีไซเคิลขยะไม่ขยะทั่วไปเขาก็ว่ากันไป เราไม่แล้งน้ำใจก็ ช่วยได้นะ แต่คนที่แล้งน้ำใจนี่ ถังตั้งเท่าไหร่ก็ตั้งไปเถอะเฉย ก็อย่างนี้ ทิ้งเพ่นพ่าน แสดงว่าจิตใจสกปรก สกปรก โสมม ไม่มีความสะอาด ไม่มีน้ำใจ ให้แก่สังคม คบเพื่อนก็จะเอาเปรียบเพื่อนถ่ายเดียว อยู่ในบ้านก็จะเอาเปรียบคนในบ้านถ่ายเดียว อย่างนี้ก็คบกันยากสินะ ใครมันจะคบหาสมาคมนักหรอ ความดีทำไว้เถอะนะ ความมีน้ำใจนั่นก็คือความดี แสดงถึงเป็นคนมีน้ำใจดี น่าคบ อย่าแล้งน้ำใจ คนแล้งน้ำใจนี่ ไม่ต้องเข้าใกล้ก็ได้นะ แล้วก็เขาจะทุกข์ยากลำบาก ไม่มีใครช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันต่อไป